สวัสดีครับผม ปะกั๋นมาแล้วเนาะ มา ใผรอกว่าง กว่างแจกครับผม มา วันนี้มีกว่างมาแจกเนาะ เดี๋ยวใส่แมสก่อนครับผม <laughs> ช่วงนี้ต้องดูแลตั๋วเก่าเนาะ ตั๋วเองเนาะ มาครับผม วันนี้มีสามตั๋ว เดี๋ยวกว่างแจกครับผม เดี๋ยวมาผ่อกั๋นครับ ตังนอกก็ฝนตกวันค่ำเลยครับผม ยังบ่หยุดเตื้อเลยตังนอก อ่ะ ก่อนจะไปแจกกว่าง เดี๋ยวเอากว่างมาหื้อผ่อแหมสามตั๋วครับผม อีกสามตั๋วครับ มา เดี๋ยวมาผ่อสักสามตั๋วก่อนเนาะ ขายก่อน ขายก่อนครับผม เพราะว่าจะมีคนซื้อก่อนเนาะ โอ้ วันนี้อ้อยหมดครับผม อ้อยหมด เดี๋ยววันนี้จะเอาเกาะไอ้ไม้นี่เนาะ เกาะไม้นี่หื้อผ่อครับ นี่ หันอยู่ หันอยู่ โอเค โอ้ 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 ตั๋วตี้ว่าจะขายก็มีสามตั๋วเด้อ ซื้อตวยแจกตวยกั๋นเนาะ ตี้ฮับปากไว้ว่าจะแจกครับผม มาผ่อกว่างตี้ว่าจะปล่อยกั๋น ตั๋วแรกครับผม มา ตั๋วแรกเดี๋ยว ตี้มันตื่นนะ ตั๋วนี้งามครับ ตั๋วแรก ตั๋วแรก ใก้เลย งามนะครับผม ตั๋วนี้ นี่ ตั๋วแรกเนาะ ขนาดก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมละ ไม้บรรทัดก็ยังบ่มาส่งสักเตื้อนะ ขนาดก็ 2.6 ครับผม 2.6 2.6 วัดแบบบ่มาตรฐานนะ ไม้บรรทัดมันบ่มาตรฐานครับ 5.5 5.6 ปู้นเนาะ นี่ครับ ยาวนะ ความยาวยาวอยู่ครับ ตั๋วใหญ่อยู่ ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่ละงามตวยครับ ตั๋วนี้ มีใผชอบ มีใผเอานี่ เดี๋ยวผมเก็บไว้เองครับผม โอ้โห ผิดครับผม หันอยู่เนาะ หันอยู่เนาะ
หันอยู่ หันอยู่
ลองผ่อกับกระดาษเอา นี่ครับ โอ้ย เขาลุ่มหาย เขาลุ่มอยู่ฝั่งเพเด้อ <laughs> ตั๋วนี้ขอ 160 ครับผม งามล้ำ ตั๋วแต๊งามแล้วนี่ ครับ 160 บาทครับ ตั๋วนี้ กะส่งสัก 50 60 ก็ได้ครับ เหมาะ เหมาะ สนใจก็คอมเมนต์มาครับผม ตั๋วแรกเนาะ บอกไปว่า มีอยู่สามตั๋วเองตี้เอามาโชว์ผ่อครับผม เดี๋ยวตั๋วแจกอยู่พี้นี่ เดี๋ยวขอโชว์สามตั๋วนี้ก่อน ผ่อแหมตั๋ว แม่นหัวมาแม่แกะละ โอ้ ตั๋วนี้ยาวๆ ยาวๆ เดี๋ยวขอวัดขนาดเลยเนาะ วัดแบบบ่มาตรฐานนี่แหละ แต่งามอยู่แล้วครับผม 5.5 5.6 แม่นก่อ นี่เอา 5.5 ก็ปอ เพราะก้นมันยาวครับ <laughs> 5.5 5.6 เลย ลำตั๋วก็ 2.6 2.6 2.6 2.6 6.5 ครับผม ตั๋วตี้สองครับ แล้วไม้ โอ้โห ไม้นี่มันเกาะแน่นดีว่ะ นี่ครับ ตั๋วตี้สอง ว้าว นี่ งามๆ แล้วเนาะ ครับ หันชัดก่อ บ่ชัด บ่หันชัดจะได้วะเนาะ ผมผ่อในกล้องยังชัดเลยเนี่ย นี่ครับ งามเด้อ หน้าหล่อๆ งาม งาม งามแล้ว เกาะไม้หนิงผิวอะ มันพักตั๋วอยู่นะครับ นี่ บางครั้งก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็มุดลง ขึ้นมาแล้วก็มุดลงครับ เข้าท่า เข้าท่า หัวเหลี่ยมหมับ มาหมับ นี่ครับ ตั๋วนี้ก็ราคาเดียวกั๋นครับผม นี่ ไซส์เดียวกั๋น 160 150 160 เนี่ย ตั๋วนี้ บางตี้เขาขาย 200 เด้อ ตั๋วขนาดนี้เนี่ย ตี้ผมเกยซื้อมา โอเค มา ตั๋วตี้สอง งามแต๊นะเนี่ย นี่ครับผม มา ตั๋วสุดท้ายตี้จะโชว์ครับผม ตั๋วนี้ก็งามครับ เกรดเดียวกั๋นเลยเนี่ย นี่ครับผม ตั๋วตี้สาม ตั๋วตี้สามเด้อ โอ้ เหมาะปะ หล่อๆ หล่อๆ งามๆ งามนะ งามตึงสามตั๋วนะ ตี้ผมเอามาโชว์เนี่ย ขนาดผมผ่อในกล้องยังงามเลยเนี่ย ตั๋วตี้สาม โอเค ตั๋วนี้ไซส์ก็เหมือนเดียวกั๋นนะ ประมาณเดียวกั๋น ความยาว ดิ้น ดิ้น 5.6 5.6 คร่าวๆ นะ คร่าวๆ คร่าวๆ ตั๋วนี้ใหญ่ขึ้นมาหน้อย ลำตั๋วมัน 2.6 ครับผม โอเค งามๆ เลย สามตั๋วเนี่ย บ่ใจ้กว่างแจกนะ สามตั๋วเนี่ย กว่างแบ่ง กว่างแบ่ง เผื่อใผอยากได้ครับ ถ้าบ่อยากได้ก็เสร็จเจ้าของมัน เล่นเอง เลี้ยงเองครับผม มา ต่อไปครับผม นี่กว่างแจกมีสามตั๋วเด้อ <coughs> สามตั๋ว ถ้าใจ๋ดีก็ส่งก้าน้ำมันหื้อสักหน่อยก็ได้เด้อ <laughs> ส่งก้าไอ้กล่องก้าพัสดุหื้อกำเด้อ ตั๋วแจก แดงๆ แป้งแรงปึ้งลึง โอ้โห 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 เหมาะอยู่นะ เหมาะ เหมาะ เหมาะอยู่เด้อ นี่ เอาตั๋วนี้แจกเลยนี่ครับผม ตั๋วมันงามนะ แต่เขามันเหมือนสั้น แต่แบบ ผมว่ามันสั้นอะ มันพอดีกับลำตั๋วมันอะ พอดีกับลำตั๋วมันเลย แหม โอ้ ดุเลยครับผม มันพักตั๋วอยู่ นี่ งามงามครับผม ถ้าใผได้ไป ถ้าขายก็ 130 ปู้นเนาะ ตั๋วนี้ <laughs> ดุด้วยนะนี่ มันขึ้นดินมาใหม่ครับผม ตื่นอยู่ โอเคครับผม มา เดิมสองตั๋ว โอ้ ตั๋วนี้ขายได้ราคาเด้อ ดู ดู ดุด้วย ดุด้วย อันนี้กลอนกว่างผมนะเนี่ย <laughs> กลอนชั่วคราวครับผมนี่ เจาะฮูนี่ เอาอีลุ่มใส่นี่ แต่ยังบ่ได้ลองเดี๋ยว เอาลงไปพักตั๋วต่อ กว่างแจกนี่ เดี๋ยวมีไอ้กติกาเด้อ กติกาง่ายๆ ครับผม ตอบหื้อถูกก็ปอเนาะ ตอบบ่ถูกก็เดาเอา หื้อเดาเอาครับผม กติกาง่ายๆ ครับ อ้าว ตั๋วตี้สองครับ ผมแจก งามบ่ งามอยู่เหรอ ไม่งามได้จังใดล่ะ ผมก็เพิ่งเอาขึ้นมาผ่อเต็มๆ เนี่ย ต๋อนเนี้ยครับผม เนี่ย ได้ผ่อพร้อมๆ กั๋นเนี่ย บางครั้งได้ผ่อแต่ผ่านๆ เนาะ งามสมส่วนตั๋วนี้ครับผม สมส่วน นี่ โอเคนะ เอาหื้อผ่อทีเดียว ตั๋วนี้ครับผม ตั๋วตี้สามครับ ตั๋วนี้บอกเลย ลำตั๋วใหญ่ครับ อ้วนปักแหละตั๋วนี้นะ ลำตั๋ว <laughs> ตั๋วใหญ่ แต่เขามันจะสั้นน้อย แต่เขาตังลุ่มนี่จะยาว เขาตังบนจะสั้น แต่แบบลำตั๋วใหญ่ครับผม นี่ อ่ะ ผ่อเลยครับผม จ๋นเหมาะ นี่ ตั๋วนี้ นี่ ลำตั๋วใหญ่ขนาด ตั๋วใหญ่ก่อ นี่ ผ่อด้านข้างเด้อ ด้านข้างมัน นี่ เขาลุ่มนี่มันจะยาว เขาตังบนมันจะสั้นกว่าตังลุ่มน้อย แต่งามครับผม โอ้โห เบ้าต๋าเลย <laughs> แจกก็แจกแบบเหมาะๆ ไปเลยเนาะ โอเค มาฟังกติกากว่างแจกครับผม กติกาก็ง่ายๆ ครับผม หื้อเดาวันเกิดผมเนาะ หื้อเดาวันเกิดครับผม วันตี้ 1 ถึง 31 เพราะเดือนนึ่งมันมีถึง 31 วันเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ เล่นปันกั๋นครับผม กติกาก็ง่ายๆ ครับผม กว่างแจกเนาะ ผมหื้อเดาวันเกิดครับผม วันเกิด วันเกิดผมเนาะ ทายเลข 1 ถึง 31 อะ เอาแต่วันเกิด บ่เอาเดือนนะ ถ้าใผทายถูก เอาไปเลยครับผม สามตั๋ว ทายแล้วคอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์ไว้ตรงปื้นคลิปเลยครับผม เดี๋ยวถ้าผมไปอ่านปะว่าใผตอบถูกเนาะ เดี๋ยวจะตักไปครับ นี่ งามๆ งามๆ ก็มีประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ครับผม กว่างแจกก็งาม กว่างจะแบ่งก็งามนะ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆ สไตล์ Tah Tanapong ครับผม เฟซบุ๊กอะ Tah Tanapong กับตะอาร์เซนอลเนาะ มีสองเฟซครับผม เฟซแรกมันโดนบล็อกครับ โอ้ 30 วันนู่น โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมเนาะ ไว้ปะกั๋นคลิปต่อไป ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ลงสักเตื้อ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ